เฮ้ยทุกคนวันนี้ก็มีพุทราแช่อิ่มชาววังนั่นเองนะครับนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาลองกินดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะทุกคนก็ทำการฉีกได้เลยนะทุกคนมันจะมีร่องอยู่นั่นเองนะครับฉีกมาเลย อืมยากนิดนึงนะทุกคน ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะ อืมโอเค เทเลยครับทุกคนนี่ โหน่ากินจัด แล้วก็นี่ครับเขาจะแถมอันนี้มานะครับนะ เขาเรียกน้ำจิ้มปะพริกเกลือทุกคน
ทุกวันนี้นอนเป็น
เทใส่กันไปเลยดู น่ากินไหมทุกคน อืมเทให้หมดซอง มาจิ้มเลยลูกแรก มันจะมีรูนะทุกคนเขาเอาเม็ดออก อืม อันนี้อร่อยจริง ดู เนี่ยน้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคน ชอบกินนะ เนี่ยยัดเข้าไปในรูเลยทุกคน อือหือ อร่อย คุก บอก ลองกินเปล่าๆทุกคน อืม อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืมกรุบมาก อร่อย แนะนำเลยทุกคนพุทรา อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงไม่ได้ปลอมเลยนะ สุดยอด